เราต้องทำ wave ให้ดีๆ แล้วก็ กล้าเปิดตัวลงแค่นั้นแหละ เราก็จะชนะเลย เพื่อ แต่มันตาย What the fuck?
You have slain an enemy.
But
Enemy killing spree.
Wow, shit!
You are on a killing spree.
ช่วยด้วย
Shut down. Ally slain. Nexus is under attack.
อ้าว อ้าวเชี่ยไอเนี่ยเอ็นบ้าน
Defeat.
อ๋อเลิกเล่นไปดูแข่งดีกว่า เกมกาก ขอบคุณค่ะ คุณเซนขอบคุณที่กด sub ช่องเรานะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่กาแค่นี้
ที่หยิบ barrier มานะครับ แล้วก็เรื่องของการ
พากเสียงดอร่า
contest objective ด้วยนะครับผมก็จะสู้เขาไม่ได้นะฮะ
ทำไมพี่วอดันไม่เอา smite มาคะเนี่ย
ปกติแล้วเวลาที่เราจะขโมย
ส่วนตัวก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ
ลีซินมาขโมยยาก
แต่ว่า น่าจะเป็น trick ของพี่วอดัสหรือเปล่า แต่ถ้าถามความเห็นชิปแล้วก็ชิปคิดว่าพี่เขาลืมหยิบมานะคะ และดูสิคะการเงินของพี่วอดัสตอนนี้อยู่ที่ 800 ฟาร์มไปได้แค่หลุมเลนหลุมเดียวค่ะ โอ้ และตอนนี้ค่ะเป็น First Blood จากทางเลนบน โอ้ว้าว ทิปเปอร์ที่ยืนคู่กับ Miracle นะคะ เก็บ kill ของทาง supporter ไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ โอ้ my god และนี่ค่ะชิบะ เข้ามาแย่ง blue เป็นที่เรียบร้อยโอ้โหตอนนี้ พี่วอดัสจะลำบากหน่อยนะคะ ด้วยความที่ไม่มี smite แล้วตอนนี้เลือด low มากเลยต้องกลับไปฟาร์มในส่วนของไก่ก่อน แต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่ไหวนะคะ นี่ค่ะมีบรัมจากทาง supporter ไปป่วนไม่ให้ warp กลับบ้านด้วยนะคะ ชิบะได้ปูของทางฝั่งเลนล่างไปแล้วก็แปะเข้าใส่มิราเคิลค่ะ โอ้โห เจ็บเลือดเกือบหมดหลอดเลยนะคะตอนนี้ มีทางฝั่งของริฟสคาเลอร์ฝั่งบนอยู่ supporter มาช่วยคุมโซนและชิบะเตรียมตัว standby เข้าไปตีเป็นที่เรียบร้อยค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นความผิดพลาดของทาง e w o t จริงๆ แล้วค่ะตอนนี้ ด้วยความที่พี่วอดัสลืมหยิบ smite มา น่าจะเป็น อะไรที่ผิดพลาดทางเทคนิคเหรอเนาะ อาจจะเล่นมาเยอะซ้อมมาหลายตาแล้วเบลอแล้วก็ เห็น กงจักรเป็นดอกบัวเห็น barrier เป็น smite ก็ต้องมีบ้างแล้วนะคะ เธอ ทำไมชิปทำอะไรอย่างนี้ได้วะ <laughs> ทำไมชิปทำจริงๆจังๆไม่ได้วะเอาภาคแบบไม่คายลิ้นเหรอ ได้ และนี่ค่ะเป็นการเงินที่ ใกล้ๆกันอยู่นะคะนำไปยังไม่ถึงพันค่ะ ส่วนของ e-worse โอ้โหทีเบอร์เข้ามา drive ไล่ป้อมอย่างนี้เลยเหรอคะ เถื่อนมาก แต่ก็เสียเลือดไปนะคะพี่ G4 ก็เสียเลือดไป ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนนี้นอกจากเสียเลือดแล้วก็recall กลับบ้านไปออกของก่อนนะคะ มังกรไฟเกิดขึ้นในอีก 20 วินาทีก็ คิดว่าทางฝั่ง Everse น่าจะ ไม่อยากสู้นะด้วยความที่ไม่มี Smite อาจจะแยกไปจันบนหรือเปล่า ด้วยความที่ตอนนี้เฟียร่าก็ยังฟาร์ม red อยู่โซนบนนะ โอ้ยแล้วก็กลับบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยชิบะแล้วก็คู่ร่างของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสปอร์ตก็กลับบ้านอยู่นะคะน่าจะกลับไปเก็บแพ็กเกจก่อน แล้วนี่ค่ะมีเข้ามาคุมโซนในส่วนของมังกร แต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่คิดว่าทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสปอร์ตน่าจะเปิดเลยนะคะ ด้วยความที่มี smite อยู่ฝั่งเดียวเนาะ โอ้แต่นี่ค่ะชิบาอยู่คนเดียวในหลุมมังกรนี่ไงคะจังหวะนี้ดีโวสก็ยังไม่ปล่อยนะคะ มีทางทิปเปอร์สู้อยู่กับโนเอลโซนบนแล้วทิปเปอร์ก็เลือดจะหมดหลอดแล้ว ส่วนโนเอลก็กด ulti ใส่เป็นที่เรียบร้อย ทิปเปอร์ต้องกลับบ้านไปก่อนนะคะแล้วก็ คิดว่าน่าจะวิ่งลงมา fight lane ล่างหรือเปล่าแต่น่าจะไม่ทันเนาะจังหวะนี้ โอ้นี่ค่ะชินามอนบินเข้าไปแล้ว โอ้ยแฟดตามเลยค่ะแคสตันเถื่อนมาก โอ้ยโอ้ my god สุภาพไม่ทัน อ๋อลงไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะทางฝั่งของอาชินี่แล้วคิวต่อไปเหมือนจะเป็นซินามอนที่ล้มต่อกลายเป็น play ที่สวยงามจากทางอีเวอร์สค่ะบริเมนเตอร์อีสปอร์ตตายกันไปถึง 4 ตัวแล้วโอ้โหได้มังกรหรือเปล่าคะ play นี้คิดว่าทางชิบะน่าจะมาไม่ทันนะคะ ภาคแบบติดอ่างเหรอ ภาคแบบหนุ่มอนิเมะขี้อายติดอ่างวะ โอ้ยและนี่ครับเป็น first blood first ป้อมของทาง พี่โนเอลไปเป็นที่และเรียบร้อยแล้ว ถือว่าและแลกกับมังกรไฟไปครับ เออและมาtiming ต่อไปเป็น timing ของ ลิปเพโรครับ เป็นลิปเพโรอีก10 วินาทีครับ น้องลิซ่าสักนิดไม่ได้เหรอ น้องลิซ่ามันแซ่บเกินดีแต่อันนี้ค่ะไปพี่ชิบะเข้าไปโอ๊ตฆ่าแคทสตาร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สาวซึนนะ โอและนี่ค่ะได้เป็นป้อมกลางไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกแค่ป้อมกลางของเกม Wild Rift อะ ก็แค่ป้อมกลางปะไม่ได้ฆ่าได้สักหน่อย แต่ก็ยินดีด้วยนะคะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตที่ได้ป้อมกลาง ส่วนทางฝั่งของ supporter ก็ต้องกลับบ้านไปก่อนนะ เพราะว่าเลือดหมด ชิบะยังฟาร์มได้เพราะว่ามี smite อยู่นะ ก็ smite เอาเลือดก็ได้ แล้วชินามอนเคลียร์เลนไหวปะเนี่ย โอ้และนี่ค่ะชิบะเตะทางทิปเปอร์เข้าป้อมไปเป็นเอ้ยไม่เข้าเรียบร้อยแต่ว่าโดน ulti จากทางโนเอลเนาะ ก็ดีแต่ก็เกือบตายสองคนแต่ก็ดีแหละ ก็ยินดีด้วยนะ และนี่ค่ะพี่จีโฟมาตีในส่วนของป้อมโบโอ้โหแรงมาก ด้วยความที่ passive ของกากาตะเนาะ แต่ก็ ก็แค่ได้ป้อมบนนะก็ไม่ได้คุ้มอะไรปะ ก็นั่นแหละ ก็แค่นั้นอ่ะ ก็ warp กลับบ้านไปแล้วนี่ค่ะ เป็นพี่โนเอลมาช่วยกันตีป้อมล่างต่อนะคะ ก็ไม่ได้คุ้มอะไรหรอกทั้งสองฝั่งอ่ะ ก็แค่ได้ป้อมปะโอ้เนี่ยชินามอนโดนปาดเลือดเกือบหมดหลอดเนี่ย ต้องกลับบ้านไปก่อนนะ สิริขอภาคเสียงอีสานทุกคนชิปตั้งใจมาดูแข่งจริงจังอะเนี่ย สิริขอภาคอีสานหน่อยครับ <coughs> แล้วบัตที่นี่กลับบ้านไปก่อนอาซินีไหวบ่นอ บุรีรัมย์โดนแล้วโดนทิปเปอร์ปาดเข้าให้สแฟตออกก่อน เสียหิ้วน้ำโอ้ยไหวบ่นอ ขีบเบิร์ดขีบเบิร์ดจีโฟแฟตออกมาก่อนโดนคิลเลอร์อิสติงตาไป บ่ไหวแล้วโนเอลล่มก่อนอ้าวยังบ่ล่มแฮะโอ้โห โลสวยจัดซัพพอร์เตอร์ แต่ ยังไงจังหวะนี้ โอ้โหล้มไปก่อน ล้มแล้วครับแคตตาตาน บ่ไหวบ่ไหวแล้วหนีครับ มังกรดินเนาะสิเกิดแล้วอีโวตมิราเคิลกลับบ่ได้อยากสิกัน แต่ก็ต้องกลับก่อนแต่ก็อยู่ก่อนอยากกันแม่ แล้วก็กลับไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ทางบุรีรัมย์มากันเบิดแล้วเด้อ สีไฟไหวบอสีห่าวเนี่ย เหมือนทางอีโวซีเอาปมกลางเทรดเด้อ เทรดไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เป็นป้อมกลางแลกกับ มังกรดิน ภาษารู้ <laughs> ไม่ไหว <laughs> พูดไม่ได้ ขอภาคแบบลำเอียงทีมไหนสักทีมหน่อยครับ แบบสองมาตรฐาน เนี่ยนะ ตอนเนี้ยคือแบบ อีโวสก็เงินตามอยู่ตั้ง 2,000 อะแบบคือยังไงไม่ชนะหรอก คือบุรีรัมย์เงินนำอยู่โอ้โห 3,000 แล้ว ดูดิ โอ้ยังไงบุรีรัมย์ก็ชนะปะ เนี่ยเห็นปะโดนปลุกในป่าขนาดเนี้ย คือยังไงบุรีรัมย์ก็ชนะค่ะจังหวะนี้แล้วเหมือนทางบุรีรัมย์จะมากรุ๊ปแล้วก็ ทำป่าลึกในโซนบนปล่อยรวมถึงปล่อยริเพอร์โลในส่วนของเลนกลางนะคะป้อมกลางของอีโวแตกแน่นอนคือจังหวะเนี้ยยังไงบุรีรัมย์ก็ชนะ ทุกคนใครเข้ามาใหม่อ่านเมนด้วยนะชิปไม่ได้อารมณ์เอียงแต่ว่ามีคนขอแล้วชิปก็คิดว่าบุรีรัมย์ชนะค่ะโอ้โหปาดไปแค่นี้ไม่ตายหรอกชิบะอ่ะ โอ้ยเลือดเหลือโลขนาดไหนก็ไม่ตายหรอกโอ้โหชินามอนเขาแบบโชว์เซียนอยู่เนาะถึงจะตายไปเขาก็เป็นแผนของเขาไง และนี่ค่ะเป็นทิปเปอร์ที่มาแต่ไม่ได้คิวหรอกตีกาเลนไปอ่ะตีไงก็ไม่ตาย ถึงตายก็อยู่ในแผน บอกเลย มันไม่ใช่อะไรที่แบบว่าเขาไม่ได้คำนวณกันมาก่อนอ่ะ เนี่ยค่ะอีโวก็น่าจะได้แค่ป้อมกลางแหละไม่น่าชนะหรอก การอื่นก็แค่ฟื้นฟูกลับขึ้นมาใกล้ๆ แต่ ยังไงบุรีรัมย์ก็ชนะ พอชิปภาพรังเอียมปุ๊บเงินตีกลับเลย <laughs> โอเค ชิปไม่ได้ดูเกมตอนนี้ชิปสนุกแหละ สนุกแหละ โดนคนดูแกงแหละ ไหนลองพากย์จริงจังบ้างดีกว่า และตอนนี้นะคะ เป็นการเงินของทางบุรีรัมย์ติด อ้าวกำลังจะพากย์เลย และนี่ค่ะเป็นโนเอลที่ยืนหลุด position ไปหน่อยแต่ด้วยความที่เป็นการเรนนะคะ ก็ไม่ได้เจ็บปวดอะไรมากค่ะ เดี๋ยว passive ก็เด้งเลือดกลับมา โอ้แต่นี่ค่ะมิราเคิลโดนเตะโซนิกเอ้ยไม่ใช่ Dragon Rage เข้ามาแล้วนี่ค่ะแพ็กเกจตามจากอาชินี่เป็นที่เรียบร้อยแต่ว่ารอดชีวิตไปได้นะคะ ในส่วนของมิราเคิล เสียไปแค่มอนซูนแต่ทางบุรีรัมย์เตสปอร์ตเสียทั้ง ulti Sonic Wave ulti Dragon Rage จากทางชิบะและแพ็กเกจของคอกิเลยนะคะ ต้องพากย์แบบโยนคำถามให้นักพากย์อีกคนตอบ นั่นสิ อันนี้ยากมากเลยอ่ะ อันนี้ยากจริง ชิปไม่ถนัดเลยอะ ไม่ถนัดโยนคำถามแต่ถนัดโยนเกม มันเทาไม่น่าจะได้ครบ9นะ มันต้องการตะเกียงอะตะเกียงธรรมดา ซึ่งเรามีตะเกียงเขียว ตอนแรกคิดว่าตะเกียงเขียวจะมีของ ที่จะมาเป็นบรรเทาเนี่ย ตะเกียงเขียวมันเหมือนแบบ อัพเป็นพวก ของ พวก คอมน่ากลัวน่ากลัว เชี่ย ใช่ปะเนี่ย อุ้ยรักสู้ๆรักสู้ๆรักสู้ๆ